ทุกคนที่เกิดมามีศักยภาพติดตัวจำนวนหนึ่ง ผู้รู้กล่าวว่าโดยเฉลี่ยแล้วเรานำศักยภาพที่เราได้รับออกมาใช้ไม่ถึงครึ่งที่เราได้มา ลุงอยากให้หลานๆทุกคนนำศักยภาพและความสามารถรวมทั้งความดีที่เรามีอยู่ออกมาใช้ให้มากและคุ้มค่าที่สุด อย่ามัวแต่นั่งเสียใจ เราเลือกเกิดไม่ได้แต่พัฒนาตัวเองได้ไหมและเป็นคนดีที่มีความสุขได้ ลุงขอให้กำลังใจหลานๆทุกคนที่นั่งอยู่ในห้องนี้ และลุงอยากจะบอกว่าข้อที่สองก็คือ ลีน่ามาเรียมีวันนี้ได้เพราะเธอ มีคุณพ่อคุณแม่ที่รักกัน หลานอาจจะมาครอบจากครอบครัวที่แตกแยกแต่จงตั้งปณิธานไว้ว่า ในอนาคตถ้าเราจะสร้างครอบครัวเราจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นและมีความสุขได้ไหม โอเคนะ เราจะ ถนอมน้ำใจกันเราจะอยู่กันด้วยความซื่อสัตย์ถนอมน้ำใจกันและมี มีความรักมีเหตุผลให้กัน นะเราจะสร้างชีวิตครอบครัวแห่งความรักของมนุษย์ แล้วสุดท้ายเลย นี่คือสิ่งที่ลุงอยากจะให้ทุกคนในห้องนี้ได้เข้าใจว่ามนุษย์เข้าใจผิดเกี่ยวกับศาสนามานานแล้ว เพราะเราไปคิดว่าศาสนาทุกศาสนาสอนให้ทุกคนเป็นคนดี จึงมีคนค่อนโลก บอกว่า จะเป็นคนดีไปทำไม ผมเห็นคนดีแต่มันยังจนอยู่แต่ไอ้คนค้ายาเห็นมันร่ำรวย จะเป็นคนดีไปทำไมหนูเห็นคนดีแล้วยังตำแหน่งอยู่แค่เนี้ย ไม่ได้ขึ้นเท่าไหร่หรอกแต่คนประจบสอพลอกลับได้ตำแหน่ง เพราะเราเข้าไม่ถึงแก่นของศาสนา จริงๆแล้วทุกศาสนา ศาสนาทุกศาสนาคืออัจฉริยะหมดเลย จุดประสงค์ของทุกศาสนาเหมือนกันคือการเป็นคนดีที่มีความสุข โอเคไหม เพราะฉะนั้นคนพุทธในโลกนี้ที่เป็นคนดีมีเยอะไหม เยอะแต่เป็นคนดีที่ยังจมกองทุกข์มีไหม มีเพราะเป็นคนดีที่ขาดปัญญา ทางพุทธจึงเน้นว่า ละชั่วทำดีไม่พอต้องทำจิตให้บริสุทธิ์เบิกบานด้วยปัญญาให้ได้ด้วย เราถึงจะพ้นจากความทุกข์ได้ ลีน่ามาเรียเธอเป็นคริสต์ศาสนาคริสต์ไม่ได้สอนให้ทำจิตใจให้เบิกบานด้วยปัญญาแต่คริสต์สอนให้ศรัทธาใน สิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยไม่มีเงื่อนไข ตกลงลีน่ามาเรียเธอ ทำดี แต่เธอไม่มีแขน แต่เธอกลับมีความสุขมากกว่าบางคนเธอแต่งงานแล้วนะ แล้วก็มีสามีมีความรักที่อบอุ่นนะ เธอมีวันนี้ได้เพราะเธอละชั่วทำดีอย่างเดียวหรือเปล่าไม่ใช่เพราะเธอศรัทธาในพระผู้สร้างเธอด้วยโอเคไหมตกลงฟังวันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนศาสนาเลย สิ่งที่ลุงพยายามทำตอนนี้คือนวัตกรรมที่เป็นสากลแต่ลุงรู้ว่าสิ่งที่ลุงลองทำวันนี้คนที่ศึกษาศาสนาลึกๆไม่ว่าศาสนาไหนถ้าศึกษาลึกๆและยังปล่อยวางไม่เป็นก็จะหาว่าลุงมั่ว หาว่าลุง พิเรนนอกคอกโอเคไหมแต่การให้แนวคิดอะไรที่เป็นใหม่ๆสำหรับโลกใบนี้ บทเรียนมันมีอยู่แล้วว่าจะต้องถูกต่อต้านถูกหมั่นไส้และถูกใส่ความเสมอ เป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่จะต้อง ใช้วิจารณญาณใช้กาลามสูตรในการฟังลุง โอเคนะตกลง ใครสร้างโลกครับผม เอา ใคร พระเจ้าให้ใครสร้างตามกฎที่พระเจ้าวางไว้ ธรรมชาติและใครเป็นผู้ค้นพบกฎธรรมชาติ พระพุทธเจ้าพบว่า ทุกสรรพสิ่งล้วนแล้วแต่เกิดจากเหตุและปัจจัย มีสิ่งนี้เป็นเหตุมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยก็ทำให้เกิดเป็นสิ่งนี้ในเมื่อสิ่งนี้เกิดเป็นเหตุสิ่งนี้เป็นปัจจัยก็ทำให้เกิดเป็นสิ่งนี้ใช่เปล่า เมื่อกี้ยังไม่ได้ใช่ไหม
ได้แล้วค่ะ
เอาได้แล้วเหรอเมื่อกี้ที่ที่ว่างที่ที่หนึ่งทุกคนได้หมดแล้วนะโอเคครับ ตกลงเป็ดกับเป็ดได้อะไรครับ อ๋อไม่เห็นน้องเห็นยากกับเป็ดกับเป็ดก็ได้เป็ดสิไว้ ไก่กับไก่ได้อะไรครับ แล้ววันหนึ่งเป็ดมันเกิดพิศวาสไก่จะได้อะไร ก็ได้เป็ดครึ่งไก่ตัวเนี้ย ตัวเป็ดครึ่งไก่ตัวนี้ไม่ใช่ของประหลาดเลยพระเจ้าพบว่าทุกอย่างเกิดจากเหตุและปัจจัย และในเมื่อโครโมโซมของเป็ดและไก่มันเข้ากันได้มันเลยกลายเป็นเป็ดครึ่งไก่ไงก็เหมือนม้ากับลาผสมกันได้ล่อเนี่ย เห็นไหมแต่ล่อมันเป็นหมันนี่เป็ดครึ่งไก่ตัวนี้มันก็ผสมต่อไม่ได้ ตกลงทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัยตามที่พระเจ้าพบพระเจ้าสร้างทุกสรรพสิ่งโดยให้ธรรมชาติสร้างตามกฎที่พระองค์วางไว้และผู้ที่ค้นพบกฎธรรมชาติก็คือพระพุทธเจ้าตกลงเป็ดกับไก่ไม่ใช่ของประหลาด เพราะประหลาดกว่านี้ยังมี เคยได้ยินคำว่าหมาหยอกไก่ไหม แต่ตอนนี้ไม่ใช่หมาหยอกไก่แล้วครับ หมาหยอกเป็ด นี่ไม่ใช่เรื่องลามกนะเว้ย จะให้รู้ว่าทุกอย่างเกิดจากเหตุและปัจจัย ขอโทษนะครับ สุนัขกับเป็ดถูกเลี้ยงมาฉันเพื่อนมันรักกันมากเลยแต่พอโตขึ้นมาความรักมันเปลี่ยนแปลงได้ไหมเนี่ย โอเคไหมใครว่าเป็ดหนีเองดูดีๆนะบางตอนมันหยุดนะเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ชอบนะโว้ย แล้วอย่าตกใจถ้าลุงจะบอกว่าเป็ดตัวนี้คือเป็ดตัวผู้ พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นลุงไม่รู้ลึกขนาดนี้หรอกตกลงเอาละครับ ตกลงใครสร้างโลกครับ พระเจ้าให้ใครสร้างตามกฎที่พระเจ้าวางไว้ และใครเป็นผู้ค้นพบกฎธรรมชาติ พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าพบ curve ระฆังคว่ำ สองพัน กว่าปีที่แล้ว เวลาเองเรียนหนังสืออาจารย์ตัดเกรดใช้ curve ตัดหรือเปล่า แล้วแบ่งเกรดพวกเราเป็นอะไร A B C D ใครเป็นผู้แบ่งเกรดมนุษย์เป็นบัวสี่เหล่ามาก่อนพระพุทธเจ้านะอันที่เราถูกตัดเกรดจะตัดตามพระพุทธเจ้านะ อันเพราะมนุษย์มีความหลากหลายจึงเป็นไปได้ไหมครับที่โลกจะมีศาสนาเดียว และเป็นไปได้ไหมครับที่ศาสนาใหญ่ๆโลกจะมีนิกายเดียวเห็นไหม ตกลง ไม่ต้องเปลี่ยนหรือรวมศาสนาคุณเข้าให้ถึงแก่นของคุณนั้น อย่าคิดว่าโลกนี้มีแค่ทางสายเดียวนะถ้าใครคิดว่าโลกนี้มีแค่ทางสายเดียวคุณปิดประตู ตัวเองหมดเลย อยากให้คุณไปทัวร์แถวยุโรป แล้วไปดูซิว่าเขาสร้างโบสถ์วิหารสูงและสวยแล้วยิ่งใหญ่ขนาดไหนด้วยแรงศรัทธา เห็นไหมเพราะนั้น หาให้พบตัวเองเถอะ แล้วอยู่กับจริตของตัวเองอย่างรู้เท่าทันอย่าเที่ยวดูถูกชาวบ้านเขาเลยว่าใครที่คิดไม่เหมือนเราคือโง่ทั้งนั้นน่าสงสารคนหลายคนที่คิดว่าคนอื่นที่คิดไม่เหมือนเราคือคนโง่ น่าสงสารนะจมปลักอยู่แบบนั้นนะเพราะนั้น ทำไมลุงถึงอยากให้ทุกคนตั้งใจฟังลุง